สวัสดีค่ะ วันนี้มีเทคนิคในการเพิ่มยอด Follow ยอดการติดตามที่รวดเร็วมากๆเลยจะมาแนะนำกัน เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอด Follow ค่ะ ดูวิธีการนี้แล้วค่ะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอเข้าสู่เว็บไซต์กันมาเลย
คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์ km-social นะคะ สามารถตรวจสอบบริการได้ตรงนี้กันก่อนนะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ขอข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยค่ะ ย้อนกลับและ เข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ ด้านในนะคะก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ
ในส่วนแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น TikTok ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นรวดเร็วตอนนี้แล้วกันนะคะ บริการด้านในค่ะ มีอยู่หลากหลายบริการมากๆเลยที่เป็นรวดเร็วค่ะ วันนี้ขอเลือกเป็นติดตามนะคะ หมวดหมู่ของติดตามขอเลือกเป็นตัวนี้ละกัน 3067 1,000 การติดตามในราคา 52 บาทเท่านั้นเอง ตัวลิงก์ตัวนี้เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันนะคะ ขอเลือกเป็นโปรไฟล์นี้ยอดเดิมอยู่ที่ 9,400 นะคะ คัดลอกลิงก์นำมาวางกันตรงนี้นะคะ ปริมาณตรงนี้ใส่ 100 นะคะ rate ราคาอยู่ที่ 5 บาทเท่านั้นนะคะ กดสั่งซื้อกันไปเลยค่ะ ระบบได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูแถบนี้กันก่อนได้เลยค่ะ แถบหน้าประวัติการสั่งซื้อในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้นะคะ พร้อมกับเลขออเดอร์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ยอดไลค์ขึ้นช้าสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ค่ะ ส่งให้แอดมินตรวจสอบได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ รอการเติม ยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งค่ะ
เข้าไปดูแถบช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ในแถบช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 4 ช่องทางด้วยกันนะคะ เป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet และคริปโตนะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการ และคริปโตนะคะ ตัวนี้เงินโอนเงินต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดนะคะ มีปัญหาก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ตรงนี้เลยค่ะ ติดต่อแอดมินได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้รับโบนัสถึง 5% นะคะซีรีส์จริงตรงนี้นะคะ ดูได้ฟรีๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะ โอนเงินเข้ามา เติมเงินเข้ามาเกิน 500 บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนได้ฟรีๆเลยค่ะ การคืนเงินตรงนี้นะคะ ในแถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดรับการคืนเงินมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะบางส่วนหรือยกเลิกทั้งหมดนะคะ สามารถมาตรวจสอบยอดเงินคืนได้ที่หน้านี้เลยค่ะ มีการสั่งซื้อหลายรายการด้วยนะคะ บริการทั่วไปก็ทั้งหมดก็จะอยู่กันหน้านี้เลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะทางระบบเติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 9,500 แล้วนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตัวนี้ค่ะ และบริการอื่นๆ ก็ไปเลือกดูรายละเอียดด้านในได้เลยค่ะ ตัวลิงก์ด้านหน้าล่างนะคะ ก็คลิกเข้าไปกัน ดูกันได้นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ